อย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือ body หรือวัสดุที่ Apple จะเลือกใช้ในการผลิต iPad หน้าจอใหญ่ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีข่าวๆสำหรับ iPad มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ Apple ครับกำลังจะเปิดตัว iPad หน้าจอใหญ่ Big Berm เลยนะครับ ซึ่งเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับ ค่ายเพื่อนรักของ Apple ก็เพิ่งเปิดตัวแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ Big Berm 14 นิ้วมานั่นเองนะครับ และนั่นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ Apple น่ะกลับหันมามองผลิตภัณฑ์ของตัวเองว่าควรจะปรับเป็น 14 นิ้วหรือยังนะครับ หรือว่าตัวโปรเจกต์เนี้ย Apple คิดมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่แค่ว่าต้องรอเวลาเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง iPad หน้าจอไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของ Apple นั่นก็คือ iPad Pro หน้าจอ 12.9 นิ้วนั่นเอง ซึ่งหน้าจอนั้นนะครับทุกคนเห็นว่ามันก็ใหญ่เต็มที่แล้ว แต่นั่นก็ยังไม่พอนะครับ โดยปัจจุบันนี้แนวโน้มผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปด้วยครับ เนื่องจากว่ามีการเรียนออนไลน์มากขึ้น มีการทำงานออนไลน์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องพึ่งพาขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น คำถามก็คือทำไมไม่กลับไปใช้โน้ตบุ๊กนะครับ คำตอบง่ายๆครับ iPad สะดวกกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมาต่อนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาโดยที่เราไม่ต้องถืออุปกรณ์โน้ตบุ๊กหนักๆไปนั่นเองนะครับสำหรับ iPad รุ่นที่เป็นข่าวอยู่นั่นคือ iPad Pro เนี่ยจะใส่ MagSafe มาให้สำหรับการชาร์จโดยที่เราไม่ต้องไปเสียบชาร์จ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั่นเป็นแค่เพียงความคิดนะครับ ซึ่งนั่นก็ยังเป็นข่าวลืออยู่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ Apple คิดออกมาจริงๆหรือเปล่า โดยเจ้าข่าวลือที่ว่าเนี่ยที่หลุดออกมานะครับที่ Apple จะเปิดตัวหน้าจอใหม่ 14.1 นิ้วเนี่ยจะเปิดตัวเป็นปีหน้านั่นก็คือปี 2023 นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ระบุไตรมาสว่าจะมาในช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ อาจจะเปิดตัวในช่วงของกันยานี้เลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ Apple ก็สร้างเซอร์ไพรส์โดยการที่เปิดตัว iPad mini นะครับ iPad Gen 9 แล้วก็ iPhone 13 ออกมาทั้งหมดพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าหากว่าเปิดตัวผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาจริงๆนะครับ แรมที่ใส่เข้ามาอย่างน้อยต้อง 12 จิกนะครับ แต่เรื่องของ Storage เนี่ยน่าจะยังมีที่ความจุ 128 อยู่นะครับ ไม่น่าจะขยับเป็นความจุต่ำสุด 256 จิกะไบต์นะครับ แต่ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนชิปเนี่ยน่าจะมาแบบใหม่แน่นอน ส่วน layer กล้องนะครับ การวางชิ้นเลนส์นะครับ หรือว่าการปรับ ตัวความละเอียดของกล้องนี่น่าจะมีการปรับพอสมควรเลยนะครับ ก็ต้องไปลุ้นว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยจะปรับยังไงกันบ้างนะครับ ส่วน body รอบๆเครื่องนะครับ ภายนอกโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการปรับขยับใหม่อะไรนะครับ แต่สีสันเนี่ยที่ให้มาก็ต้องไปดูว่าณวันนั้น Apple อยากเปิดตัวสีใหม่เป็นสีอะไร แต่อีกอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือ body หรือวัสดุที่ Apple จะเลือกใช้ในการผลิต iPad หน้าจอใหญ่ตัวนี้นะครับ ที่เราต้องลุ้นกันเพราะว่า iPad Pro iPad Air นะครับที่ออกมารุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการงอนั่นเองนะครับทำให้เราต้องหาเคสดีๆมาใส่นะครับเพื่อเพิ่มความคงทนแข็งแรงนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวๆที่นำมาฝากกันนะครับก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPad Gen 10 หรือเปล่านะครับที่จะขยับหน้าจอเป็น 10.5 หรือ 10.9 อันนี้ไม่รู้หรือว่าจะกลับไปใช้หน้าจอ 10.2 นั่นเองนะครับและเมื่อฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับทุกคนมีความเห็นว่ายังไงนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับคุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ